เซตเราจะมีของแถมก็คือเป็นกระเป๋าที่นะครับ ก็คือแถมไปเลยทันทีเอาไว้ใส่ Mulberry Routine เซตนี้นะครับ ก็ใส่ได้พอดีแล้วก็พกพาแถมน่ารักอีกด้วยนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับแถมกระเป๋า ซื้อจนกว่าจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ใช่เมื่อกี้นะคะแขกได้ค่ะว่ามีจำนวนจำกัดนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
นะคะ
ซื้อเท่าไหร่แถม ซี โอ ดีครับ
เป็นไงคะโปรโมชั่นโปรโมชั่นไปเออ
แม่แม่แถม อนุญาตให้แถมนะครับ เพราะว่าจะไม่มีคนทำงาน
โปรโมชั่นไปเลย
ให้ก็คือ ซี โอ ไงแถมเลย เขาบอกว่าไม่ให้ปิดนะ ลอง
ได้ไหม
แถมได้ไหม แล้วแต่ จริงเปล่าบอกว่าแล้วแต่ ใจไปแล้วนะ
ยังไงคะดูจะไม่กี่บาท
โอ้จะอุตส่าห์ใจไปแล้วแม่บอกแล้วแต่ ครับผม
ก็ประมาณนี้นะคะใครที่แบบว่าสนใจอยากจะทดลองใช้นะคะก็สามารถเดินมาได้เลยที่ EVEANDBOY ชั้น แอล จี
ใช่ครับผม
นะคะลองทดลองใช้ดูนะคะ
ลองนะเนี่ยใครวะ
อ๋อนะคุณนะ
หน้ามันคุณหล่อ ส่งไปครับผม
โอเคค่ะต่อไปนะคะลำดับต่อไปเนาะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะมอบของรางวัลให้กับ Top Spender นะคะทั้งสี่รางวัลนั่นเองนะคะช่วงนี้เนี่ยก็คือบอก
ครับผม